สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวันคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดทั้ง7วันเกิดนะครับดวงประจำวันที่8กุมภาพันธ์พุทธศักราช2566นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ในการกดติดตาม ขอบคุณในคำคอมเมนต์นะครับ โดยเฉพาะทุกการรับชมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับการพยากรณ์นั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับ ดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ Eight of Wands 8ไม้เท้า งานที่มีเข้ามามากมายในวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์ก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องของความสำคัญของการงานนะครับที่จะต้องจัด ลำดับความ สำคัญก่อนหลังให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อความสำเร็จที่เหมาะสม เพื่อจะไม่ได้เกิดความเสียหายกับการงานนะครับบางท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอย่างกระทันหันเกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีบางท่านก็มีงานเสริมงานออนไลน์งานสื่อสารต่างๆที่มีเข้ามานะครับก็สร้างความเติบโตเจ้าของธุรกิจก็จะมีการขยับขยายดำเนินการกิจการอย่างรวดเร็วเกิดขึ้นนะครับที่จะสร้างความเติบโตเกิดขึ้นบางท่านก็จะมีการติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับหรืออาจจะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะครับ The Magician งานที่มีเข้ามาเป็นโครงการใหม่ๆก็จะได้มีการดำเนินการให้เป็นไปได้ดีนะครับไม่ว่าจะ มีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็สามารถที่จะ สร้างให้เกิดขึ้นเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่มีความเติบโตได้ด้วยดีด้วยความรู้ด้วยความสามารถนะครับ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญสิ่งที่คาดคิดที่เคยเตรียมวางแผนเอาไว้นะครับก็อาจจะได้นำมา ปฏิบัติได้เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นนะครับก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเห็นความชัดเจนยิ่งขึ้นก็เป็นช่วงวันเวลาของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการนำงานอดิเรกนั้นอาจจะมาพัฒนาเป็นงาน อาชีพที่จะสร้างรายได้ให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับในเรื่องของการเงินก็จะขยับสู่ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเงินจะมีเหลือเก็บเหลือออมมากขึ้น งานที่สร้างรายได้ให้เป็นกอบเป็นกำก็มีเข้ามาหลายๆช่องทางหลายรูปแบบนะครับทั้งการใช้วาจาในการสร้างรายได้ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นสร้างรายได้ที่ดีนะครับแต่ชาววันอาทิตย์รายจ่ายก็มีมากเช่นกันนะครับหาเงินเก่งแต่ก็จ่ายเก่งในวันนี้นะครับในเรื่องของความรักชาววันอาทิตย์คนโสดก็อาจจะได้พบคนมากมายนะครับด้วยความมีเสน่ห์ แต่ก็แค่คุยกันไว้เท่านั้นนะครับก็ยังไม่ได้การตกลงปลงใจกับผู้ใดง่ายๆความสัมพันธ์รักก็เป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ฉาบฉวยเท่านั้นนะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักก็จะดูจืดชืดบ้างนะครับด้วยงานเยอะงานมากก็อาจจะไม่ก็มีเวลาในเรื่องของความรักหรือบางคนนะครับอาจจะมีการเข้างานสังสรรค์บ่อย ก็อาจจะทำให้ผู้ที่อยู่ที่บ้านนั้นอาจจะมีการรอคอยด้วยความเหงาๆก็ได้นะครับ ก็ให้ นึกถึงความรักที่ดีๆเอาไว้นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์ มีความสุขสดใสมีตังใช้มีรักที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ Eight of Swords 1ดาบ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับก็ย่อมจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เป็นธรรมดานะครับแต่ก็สามารถที่จะ จัดการแก้ไขได้ด้วยดีนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาให้ยืดเยื้อให้บานปลายไม่เป็นปัญหาการาคาซังนะครับก็สามารถจะแก้ปัญหาได้ด้วยดีแล้วก็ดำเนินงานต่อไปได้ด้วยดีนะครับ Eight of Cups จะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานนะครับบางท่านที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้มีงานทำอาจจะเป็นงานที่รักงานที่ชอบที่ปรารถนานะครับอย่างงานบริการต่างๆงานโรงแรม ก็ อาจจะมีโอกาสเข้ามานะครับหรือการได้ลงทุนสร้างธุรกิจร้านอาหารสำหรับบางท่านที่เป็น นักธุรกิจนะครับก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ด้วยดีนะครับ The Fool อะไรที่ เป็นช่วงของการเริ่มต้น ก็ จะมีการทดลองใหม่ๆก็อาจจะอยู่ในเรื่องของความเสี่ยงพอสมควรนะครับกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน บางคนก็จะมีงานอิสระเข้ามาให้ทำในวันนี้นะครับก็เป็นงานที่ไร้ข้อผูกมัดไม่มีข้อจำกัดใดๆที่จะสร้างความอึดอัดให้เกิดขึ้นในจิตใจนะครับก็ทำงานด้วยความสุขด้วยความสบายใจที่ดีนะครับอย่างงานฟรีแลนซ์ต่างๆที่มีเข้ามาซึ่งเป็นงานอิสระนะครับในเรื่องการเงินก็มีรายได้รายรับตลอดนะครับแต่ก็มีรายจ่ายเป็นผู้ที่จ่ายเงินเก่งเช่นกัน ก็การใช้จ่ายอาจจะไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังสักเท่าไหร่นะครับในวันนี้ ใช้จ่ายตามอำเภอใจ ก็ ให้มีความรอบคอบนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายเงินบางทีอาจจะใช้จ่ายเพลินทำให้กระเป๋าแฟบก็ได้บางท่านวันนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของที่จะได้รับเงินก้อนโตเข้ามานะครับหรืออาจจะมีเกณฑ์ได้รับบ้านรับรถเกิดขึ้นก็ได้ก็ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับคนโสดก็อาจจะ มีเกิดความรักพบครั้งที่พบรักแรกเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะคบ กันสู่การมั่นหมายได้ในอนาคตนะครับแต่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เช่นกันนะครับบางคนก็อาจจะ ชอบรักอิสระมากกว่าจึงไม่ค่อยที่จะ ปักหลักปักฐานกับผู้ใด สักเท่าไหร่นะครับก็อยากจะใช้ชีวิตเป็นอิสระแม้จะเกิดพบรักที่ดีๆที่มีมอบหมายก็ตามนะครับด้วยความอยากเป็นอิสระก็อาจจะยังไม่ปักใจกับใคร ส่วนคนที่มีคู่นะครับก็ระวังวันนี้ที่อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาที่จะให้ต้องแก้ไขอาจจะมีปากมีเสียงเกิดขึ้น ทะเลาะกันได้นะครับแต่ก็เป็นแค่การทะเลาะกันเล็กๆเพื่อแก้ไขปัญหาเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ เป็นปัญหาบานปลายใดๆนะครับ ก็ขอให้ชาว วันจันทร์นะครับมี ความสุขสดใสมีตังใช้มีรักที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารดวงประจำวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ Two of Pentacles 2เหรียญ การรับมือกับสถานการณ์ของการงานในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในความควบคุมได้เป็นอย่างดีเกิดความสมดุลเหมาะสมนะครับ ก็แต่จะต้องใช้ความพยายามด้วยความเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับ Two of Swords 2ดาบมีบางอย่างบางสิ่งที่ไม่สามารถจะตัดสินใจได้ในวันนี้หรือบางอย่างนั้นก็ทำให้เกิดความลังเลย้อนแย้งขึ้นในจิตใจของตัวเองนะครับก็อาจจะทำให้การตัดสินใจนั้นยากลำบากสักนิดหนึ่งนะครับก็บางทีอาจจะรอความกระจ่างในเรื่องของข้อมูลให้ชัดเจนซะก่อนที่จะใช้ในการตัดสินใจนะครับ บางคนก็อาจจะมีในเรื่องของงานสื่อสารต่างๆงานออนไลน์ที่มีเข้ามาที่จะสร้างรายได้ดี ที่ให้ได้ทำนะครับที่จะสามารถสร้างหมุนเวียนเรื่องการเงินได้ไวก็อาจจะมีเข้ามาในวันนี้นะครับ The Emperor ความมั่นคงและก็ความราบรื่นของการงานก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับการทำงานก็เป็นผู้ที่ มีความมั่นใจในตัวเองสูงในวันนี้นะครับถ้าเป็นนักปกครองก็ปกครองที่มีความเข้มแข็งหนักแน่น แต่วันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยฟังในเรื่องของความคิดผู้อื่นมากนักนะครับบางทีด้วยความเชื่อมั่นของตัวเอง ก็อาจจะมีความรู้สึกไปในทางเผด็จการใจร้อนไปบ้างนะครับก็ดูแลในเรื่องของอารมณ์ในวันนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องการเงินวันนี้นะครับการเงินก็อาจจะต้องมีการปรับสมดุลกันพอสมควรนะครับอาจจะมีโยกย้ายถ่ายเทเงินจากอีกแหล่งหนึ่งไปอีกแหล่งหนึ่งนะครับเพื่อมาเติมมาเสริมให้เกิดความหมุนเวียนที่คล่องตัวขึ้นนะครับแต่ก็สามารถจัดการดำเนิน ได้ด้วยดีนะครับเป็นผู้ที่หาเงินได้เก่งก็อาจจะมีเงินจากต่างประเทศที่มีเข้ามาให้ได้รับด้วยนะครับสำหรับบางคนแต่ภาระรายจ่ายวันนี้ก็มีให้รับผิดชอบเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ขัดสนในเรื่องของการเงินแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องความรักคนโสดนะครับก็ อยู่ในความละล้าละลังในเรื่องของการที่จะตัดสินใจนะครับบางทีอาจจะคิดว่าจะขอใช้เวลาทำงานไปก่อนสร้างเนื้อสร้างตัวหรือจะหาความรักเข้ามาเสริมเพิ่มเติมดีก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วก็จะมีการปรับสมดุลในเรื่องของความรักให้เกิดความเหมาะสมด้วยความ รักความสัมพันธ์ที่ดีบางคู่ก็อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของวัยของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็อาจจะทำให้ความรักนั้นไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกนักนะครับแต่ก็พยายามที่จะปรับสมดุลเข้าหากันนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสนะครับมีตังใช้มีรักที่อบอุ่นนะครับ ดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับ Six of Cups 6ถ้วยบางคน อาจจะมีการหวนกลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองเดิมนะครับเพื่อที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพที่นั่นบางคนก็อาจจะมีการนำงานเก่าๆที่ยังค้างๆนะครับยังทำไม่สำเร็จก็อาจจะนำกลับขึ้นมาทำกันใหม่นะครับเพื่อมุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการพบเจอเพื่อนเก่าๆที่อาจจะมาได้พบเจอกันและก็มีการชักชวนไปทำงานร่วมกันนะครับ ก็ สิ่งเก่าๆเดิมๆอาจจะวนกลับเข้ามานะครับ Seven of Pentacles 7เหรียญ การลงทุนทุ่มเทความพยายามทั้งกายใจและก็เงินทุนนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะได้รับผลประดิษฐ์เกิดขึ้นนะครับก็รอดูผลของความสำเร็จต่อไปนะครับว่าจะได้รับมากน้อยเพียงใดก็จะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับ King of Swords ราชาถือดาบ ก็มีสิ่งที่เข้ามาต้องให้ชาว วันพุธกลางวันต้องคิดต้องตัดสินใจ มีการไตร่ตรองพอสมควรนะครับที่จะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองต้องจัดการให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยซึ่งอาจจะต้องเหนื่อยต้องเครียดพอสมควรนะครับแต่ก็สามารถที่จะจัดการให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับในเรื่องการเงินของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มีการจัดระบบระเบียบ คำนึงถึงเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับจะไม่ได้สร้างไม่เป็นปัญหาในเรื่องการเงินวันนี้ก็อาจจะ มีปัญหาเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการหมุนเวียนเงินได้นะครับก็มีความรอบคอบเข้าไว้ การรอคอยเงินก็อาจจะ ยังไม่มาตามนัดก็ได้นะครับอาจจะมีการรอคอยที่อาจจะคลาดเคลื่อนเลื่อนเวลาออกไปนะครับบางคนลูกหนี้เก่าๆที่เคยหยิบยืมเงินไปก็อาจจะได้คิดหวนนำเงินกลับคืนมาใช้ ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับคนโสดก็อาจจะกำลังคิดพัฒนาเพื่อนให้ขึ้นมาเป็นแฟนนะครับบางคนก็อาจจะมีการเลื่อนจากความเป็นแฟนลงไปเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ ส่วนบางคนอาจจะได้พบเจอกับรักในอดีตนะครับที่เคยจบลงไปแล้วอาจจะมาพบเจอกันในวันนี้ก็อาจจะทำให้ความรักคลุกคลุ่นขึ้นมาใหม่ได้นะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดสักหน่อยนะครับบางคู่ก็อาจจะมี คู่รักที่เคยเป็นรักเก่าก่อนนั้นอาจจะเข้ามาเป็นปัญหาให้เป็นฐานไฟเก่าคลุกคลุ่นขึ้นมาก็จะสร้างปัญหาในรักปัจจุบันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันก็ให้ระมัดระวังนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวัน มีสุข มีความสุขสดใสมีตังใช้และก็มีรักที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลาง คืนนะครับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนดวงประจำวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ Eight of Swords 8 ดาบ วันนี้ชาววันพุธกลางคืนก็อาจจะมีปัญหาที่อาจจะสร้างความอึดอัดใจขึ้นนะครับสร้างความกดดันพอสมควร วันนี้ก็ บางทีอาจจะมีการถูกปิดกั้นในเรื่องของความคิดเห็นก็ได้นะครับพูดอะไรไปก็อาจจะไร้ความหมาย ก็เลยขออยู่นิ่งๆเงียบๆไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ King of Wands ราชาถือไม้เท้าการงานที่ประสบความสำเร็จนะครับก็มี ในเรื่องของการเลื่อนขั้นพิจารณาเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือได้รับงาน กับงานที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นมองเห็นถึงความรู้ความสามารถนะครับก็ให้การสนับสนุนก็มีการมอบงานใหญ่ๆงานสำคัญที่จะทำให้ได้แสดงฝีมือในความสามารถนะครับก็สามารถรับผิดชอบงาน ได้ด้วยดีนะครับ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า ก็การเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่มีเข้ามา งานใหม่เข้ามาก็มีการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาก็มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับเพื่อให้การงานนั้นมีความเติบโตที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินนะครับมีเงินเข้ามา ที่ได้จากการทำงานล้วนๆในวันนี้นะครับยิ่งขยันยิ่งทำงานก็เงินเข้ามามากมายก็ทำให้เงินนั้นอยู่ในสภาพคล่องที่ดีนะครับแม้วันนี้อาจจะมีเรื่องกังวลอยู่บ้างในเรื่องของการเงินนะครับที่ บางรายการบางรายจ่ายนะครับที่อาจจะเกิดจากบุตรหลานบริวารที่สร้างให้เพิ่มรายจ่ายขึ้นนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของการไปรับประกันในเรื่องของการเงินหรือไปเป็นผู้ค้ำประกันให้กับผู้ใดนะครับที่อาจจะกลายเป็นผู้รับ แพะรับบาปได้ในทีหลังนะครับก็ให้ดูกันดีๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนวันพุธกลางคืนคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอใครที่อาจจะเข้ามาคุยนะครับแต่ความรักก็ไม่ได้แน่นอนอะไรบางคนก็อาจจะ พบกันแล้วก็รู้สึกดีๆแต่ก็เป็นเพียงการมองกันไปนิ่งๆเอาไว้เท่านั้นไม่ได้มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในเรื่องของความรักแต่อย่างใดนะครับส่วนคนที่มีคู่ก็ส่วนมากก็จะใช้เวลาเอาแต่การทำงานมากไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ความรักนั้นถูกหลงลืมไปบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ยังมีการทำหน้าที่ดูแลกันดีอยู่บางคู่ก็ระวังนะครับในเรื่องของความกดดันที่อาจจะมีเข้ามาในวันนี้ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาแต่ถ้ามีปัญหาก็นิ่งๆเอาไว้ก่อนนะครับจะดีที่สุดถ้าไปขยับกระเยื่อนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหาก็อาจจะทำให้ยิ่งเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนนะครับมีความสุขสดใสมีตังใช้มีรักที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ Temperance ชาววันพฤหัสบดีวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับบางท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การทำงานเปลี่ยนแปลงแผนกบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนบริษัทก็ได้นะครับแต่ก็เป็นงานในรูปแบบเดิมบางท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเพื่อความสมดุลเพื่อเกิดฮวงจุ้ยที่ดีนะครับบางทีก็อาจจะมีการย้ายโต๊ะทำงานเปลี่ยนห้องทำงานนะครับหรือการเจรจาใดๆวันนี้ที่บางทีก็อาจจะมีการเรื่องของการต่อรองประนีประนอมกันเกิดขึ้นบ้างนะครับเพื่อให้การเจรจานั้นเกิดความสำเร็จเกิดการลงตัวที่ดีนะครับ The Hangman การอดทนรอคอยกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อาจจะเกิดขึ้นในทันทีทันใดนะครับก็ต้องอาศัยระยะเวลาพอสมควรแล้วสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นนะครับ Page of Swords เด็กถือดาบนะครับก็บางทีอาจจะมีการรอข้อมูลข้อความใดๆที่เกิดการล่าช้านะครับก็อาจจะมาไม่ทันใจก็จะทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดเกิดขึ้นได้นะครับก็ขอให้ ระงับสติอารมณ์นะครับควบคุมอารมณ์ เพราะบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆก็มาจุกจิกที่ก่อกวนนะครับก็ อย่าทำให้เสียการงาน นะครับก็ทำงานด้วยการมีสตินะครับในเรื่องการเงินวันนี้เงินก็หาเข้ามาได้ก็ต้องจ่ายออกไปนะครับบางงานที่เกิดความสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วมีการส่งมอบงานแล้วบางทีการเงินก็ ยังไม่ได้มีการจ่ายยังไม่มีการจ่ายชำระมานะครับก็จะต้องรอเวลาในเรื่องของ การเลื่อนนัดชำระเกิดขึ้นก็ได้นะครับก็จะเป็นปัญหาที่ต้องรอซึ่งบางทีก็จะส่งผล ถึงกับลูกน้องบริวารด้วยก็ได้นะครับเมื่องานจากต้นของงานไม่ได้รับเงินมา ลูกน้องที่อยู่ใต้การดูแลของเราก็บางทีก็จะต้องรอในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนโสดก็อาจจะได้พบรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนที่อาจจะพบจากการเดินทางเกิดขึ้นได้นะครับถ้ายังไม่พบเจอใครคนโสดก็ยังต้องรออย่างโสดๆต่อไปอีกนะครับส่วนคนที่มีคู่ก็ใช้ความพยายามในการปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ก็ต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับบางคู่ก็ไม่รักแต่ก็ไม่เลิกนะครับก็ทนอยู่กันไปแบบอาจจะ มีความทรมานจิตใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆพอสมควรนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีตังใช้มีรักที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงประจำวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ Eight of Pentacles 1เหรียญนะครับเรื่อง ของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นวันเวลาโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือแสดงความสามารถนะครับก็จะได้รับการยอมรับที่ดีนะครับ Three of Swords 3 ดาบนะครับการทำงานแม้จะมีความราบรื่นด้วยดีแต่อย่างไรก็ย่อมมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเช่นกันนะครับการทำงานวันนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับที่ให้ควบคุมอยู่ในสภาวะที่ปกตินะครับอย่าคล้อยตามกับสิ่งรอบข้างที่เกิดขึ้นซึ่งบางทีถ้าเราคล้อยตามไป ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการงานได้นะครับที่บางทีเพื่อนร่วมงานกลุ่มร่วมงานที่ทำงานอยู่อาจจะสร้าง ปัญหาให้เกิดขึ้นสร้างความหงุดหงิดให้กับเราหรือเราอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้เช่นกันนะครับก็ยับยั้งระงับอารมณ์นะครับ Six of Wands 6ไม้เท้าความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นด้วยความเพียรพยายามที่ ทุ่มเททั้งกายใจนะครับก็เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีบางท่านที่รอคอยในเรื่องของการสมัครงานสอบงานเอาไว้ นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นได้เช่นกันในวันนี้นะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับการเงินก็มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ วันนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เรื่องของโชคลาภที่อาจจะมีเข้ามาเป็นเงินก้อนมีข่าวดีๆในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยที่บางทีได้ลาภแล้วก็อาจจะมีการเสียลาภได้เช่นกันนะครับเข้าตำราได้อย่างเสียอย่าง ก็ระวังในเรื่องของงานการที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงเงินหรือทรัพย์สินเงินทองได้ก็ระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับส่วนความรักคนที่โสดบางทีความรักก็อาจจะเข้ามาโดยบังเอิญนะครับหรืออาจจะได้พบคนที่มีฐานะดีเกิดขึ้นได้ในวันนี้แต่ก็ระวัง ที่อาจจะ ไปเป็นรักแทรกของใครเข้าก็ได้เช่นกันนะครับก็ให้ดูกันดีๆส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับก็ ในผู้ที่มีความรักความมั่นคงที่ดีก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับที่วันนี้บางทีอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ใช่ว่า จะรักราบรื่นเสมอไปนะครับที่ไพ่สามดาบ เกิดขึ้นมา ก็ไม่ประมาทในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ระมัดระวังดูแลเรื่องความรักความสัมพันธ์กันดีๆนะครับ ก็ขอให้เจ้าวันศุกร์มีความสุขสดใสมีตังใช้มีรักที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์ดวงประจำวันที่8กุมภาพันธ์นี้นะครับ Seven of Wands 7ไม้เท้า งานที่ต้องใช้ความพยายามนะครับที่ต้องทุ่มเทกายใจเพื่อที่จะเกิดความสำเร็จขึ้นนะครับซึ่งต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอาจจะต่อสู้เพียงลำพังนะครับวันนี้ที่อาจจะมีงานเรื่องงานงัวงานประมูลที่มีเข้ามาเพื่อที่จะช่วงชิงโอกาสในเรื่องของการงานสำคัญสำคัญนะครับ บางคนที่ เป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะเจอกับคู่แข่งขันที่อาจจะมีมากขึ้นนะครับก็ต้องมีการปรับใช้กลยุทธ์เพื่อที่จะให้ธุรกิจนั้น ของตนเองได้รับชัยชนะนำเป็น แนวหน้านะครับ The Sun ก็เป็นวันที่ดีๆนะครับวันนี้ที่ทำให้ชาววันเสาร์ได้รับนะครับไม่ว่าจะในเรื่องต่างๆที่มีเข้ามานะครับแม้แต่เรื่องงานก็ตามก็เป็นโอกาสดีๆใครว่างงานอยู่นะครับก็อาจจะได้มีงานทำเกิดขึ้นส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วหรือเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วนะครับก็จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งงานในเรื่องของธุรกิจที่มีการพัฒนาให้เติบโตมีการขยับขยายธุรกิจก็มีความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ Three of Wands สามไม้เท้านะครับ ก็จะได้รับ ในเรื่องของการคุยการเจรจาประสานงานกับหลายๆฝ่ายนะครับก็มีการวางแผนให้เกิดผลที่ดีที่สุดในธุรกิจนะครับก็มีความคิดที่แตกยอดที่มีเป้าหมายที่ดีมีเป้าหมายที่ชัดเจนคาดหวังไว้ ก็มีหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาและเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับที่จะร่วมกันทำงานด้วยความรักด้วยความสามัคคีที่ดีนะครับในเรื่องการเงินก็เป็นวันที่ดีๆในเรื่องของการเงินนะครับที่การเงินนั้น เกิดสภาพคล่องที่ดีมีใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวที่ดีมีเงินเข้ามามากมายมากยิ่งขึ้นบางคนก็อาจจะได้รับเงินเกี่ยวกับโชคลาภเกิดขึ้นก็ได้นะครับก็มีข่าวดีๆในเรื่องเงินทองเข้ามา ที่บางทีเด็กนั้นอาจจะหรืออาจจะเป็นบุตรบริวาร ที่อาจจะนำข่าวดีๆเข้ามาให้นะครับ ในเรื่องของความรักก็เป็นวันดีๆเช่นกันนะครับในเรื่องของความรักวันนี้ที่ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่มีแฟนแล้วก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของความรักอาจจะ พุ่งเป้าไปสู่ความรักที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นความสุขมากยิ่งขึ้น จะมี การวางแผนในเรื่องของความรักในอนาคตที่ดีเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีตังใช้แล้วก็มีรักที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ